ก่อนมีเพลงแกขึ้นเวทีกับสีภรรยา บัดนี้พ่อขาดแม่แววตานาเวทนาพ่ออูดจริงๆจะหาเมียใหม่ให้พ่อใหญ่แกจะเอาหรือไม่เอา อีนางคนนี้เป็นสาวรูปทรงมันก็ทรงสิ่งสิ่ง ผัวมันไม่มีมันเคยได้มาแต่ว่าผัวมันทิ้งพ่อใหญ่ได้เมียสาวสิงสิงได้ผู้หญิงจริงดีจริงดี อาถ่ายถ่ายไหนมือกล่อง
นู่นเขากำลังถ่ายอยู่นะ
ลังถ่ายอยู่ อาจับมือด้วยจับมือเออเออพอมีแรงเออนั่น
เออ
เอาเดี๋ยว หางเครื่องยังไม่ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาง
พ่อจะไปไหนหรอ
อ้าวเดี๋ยวก่อน
อ้าวพ่อ หยุดก่อน
ทำไมยังจะขึ้นไม่ลงไวละวาย
เอาไหนไหนไหนลูกชายแกเหรอลูกลูกชายแกลูกสาวแกด้วย
ก็มันก็ขึ้นไว้มันก็ลงไว้นั่นแหละ
นั่น มันคนแก่แล้วขึ้นไวก็ลงไว
เดี๋ยว
จิบจิบลอยลูกหลานข้างเรือนี้
<laughs> มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เออ
เอาเดี๋ยวหางเครื่องขึ้นมาทันหรือยังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยลูกหลานเดี๋ยวถ่ายรูปครับพ่ออุดเรา
แล้วนาง โดยเฉพาะหางเครื่องของเรานี่เคยแสดงหนังมาแล้วเดี๋ยวคนหาอีกคนนี่อีกคนอยู่หัวอยู่หัวแถวคนนี้
หนัง หนังเรื่องอะไร
ผิดหวังที่ดั้งแมบครับ <laughs> เคยดูไหม
คุณพ่อใหญ่อุดดูเอาดูเอาพ่อใหญ่อุด
เออ
ไม่ต้อง ไหนๆก็สั่งแม่เองก็ตายแล้วแหละเอาพ่อใหญ่ชอบลูกหลานคนไหนเอา มีสักคนมาเร็ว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 
อีกคนคือ
แกจกใบละแกจกใบละรอยแหละ
เออ
ไปดูว่าจะถึงใคร
เออ อีกคนเกิดทีหลังเขานมน้อยกว่าเขาหนาจริงๆเลย
อืมอ้าว อ้าวคอยดูเรามาดูว่าพ่อใหญ่อุดของเรานี้ ได้จกเงินออกมาแล้วไม่ทราบว่าพ่อใหญ่จะเลือกนางสาวคนไหนมาเป็นสีภรรยา
เออ ทั้งหมดแดนเซอร์แปดคนนะพ่อนะ แปดครับเจ็ดคนนี่ แปดคนครับอีกคนหนึ่งกำลังไปเยี่ยวอยู่เลยพ่อ โอ้ยเยี่ยวนั่งดีๆได้นางเด้อตัวมากแต่แถวนี้ตัวสเกตด้วย <laughs> โอ้ยแต่ถนอกล้วยกับพ่อคืออยู่ดอกมึงเลยตัวสแกนี่ไม่ได้คืนดอกมึงเอ้ย
แกก็ แกก็เลยคุยแต่ก็เมียใหม่แกอยู่ไม่หันหน้ามาหาเองเลยแหละ
เออ <laughs> แกไม่สนใจดอก
อืมอ้าว
เออ
เอออ้าว นั่น
ขอเชิญนะครับคุณ
อีโมนี่ก็ปะเลาะปะเลาะ
เอาเลยเอา เอาหารไม่ลงตัวแล้วทีเดียว
มีนาคนนั่นก่อน
เอออพอพอดีใช่ไหมเอาใครเป็นตัวแทนรับสักคนหนึ่งครับ
อ่า อ่าคนไหน อ่าคนไหนอยากเป็นเมียหน่อยพ่อใหญ่
เออโอ้ย
โอ้โห ชอบคนนี้นี่
แม่
แบ่งแบ่งกัน
จ้าเสียงเสียงพ่อแกบอกว่าอีกคนกูชอบอีกคนนี่เลยว่าตูดเป็นตูดนมเป็นนมเลยว่ะ
เอาขอเสียงปรบมือให้พ่อใหญ่โอ๊ตเท่า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ให้แกขอบคุณแขกกันนิดเนี่ย
นะครับ อ่าก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว เอาพ่อพูดพ่อพ่อพูดขอบคุณแขกสักนิดหนึ่ง
พ่อพ่อ พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณแขกกันนิดเดียว
ขอบคุณพี่น้องญาติลูกหลานเองมาร่วมงานเอา
เออ
อ๋อพี่น้องทุกคนครับ สำหรับที่ผมจัดงานเนี่ยนะ ตามปกติก็อยากจะจัดให้มันสนุกสนาน อ่าแต่ว่าขอพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่ในบริเวณนี้นะ ก็ดู กับการละเล่นนี่นะครับ ขอให้เป็นความเพลิดเพลิน อ่า ฉะนั้นนะผมก็ ผมก็ความดีใจของผมเนี่ยพูดถ้าไม่ออกแล้วครับ อ่าครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
พอพอพอจะ พอจะเต้นสักรอบไหม จะเต้นกับลูกหลานสักรอบไหม เอาเถอะนะเอาขอเสียงซาวมาเลยเดี๋ยวให้พ่อใหญ่
อ่า
พ่อใหญ่โอ๊ตเต้นกับลูกกับหลาน พ่อใหญ่เหมานะคนอื่นหามเขียว
เอาละ เอาละที่นี่เราจะได้งานต่องานนี้นะเด้อ
เอาลูกหลานร่วมเพื่อจะได้มีเรี่ยวมีแรง อ่าเต้นเต้น
จ้าเต้นเลยวะเต้นเลยวะอีนางนางมันพาพ่อเต้นดิเออเออ
นำนำลูกหลานจะเต้น นะเออ ใหญ่หันคนบ้านจอหอแกมีเงินห่อแต่แกชอบเล่นหวย เปิดห้องขายของโชห่วยวันไหนเสียหวยใหญ่หันปวดหัว ปวดหัวกินยาปวดหายกินสักเท่าไรแล้วก็ไม่หายปวดหัว